สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot ค่ะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยนะ แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ กำลังจริงๆมันก็เข้า Aries Season เนาะเข้าแบบช่วงของเดือนเมษามาแล้ว ถึงแม้ว่าวันที่ยังไม่เปลี่ยนแต่ว่า Energy เปลี่ยนแล้วนะ คราวนี้เนี่ยวันนี้นะคะเค้กจะมาอ่านเรื่องราวของคนที่ มี Energy แบบ เป็นคนไกลอยู่ห่างไกลนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างแดนต่างประเทศนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการพูดคุยหรือว่าคบหากันแบบมีระยะทางนั่นเอง คุณสองคนคิดถึงกันอยากเจอ แต่มีเรื่องของระยะทาง เวลา นะคะ แล้วก็สำหรับบางคนนะ บทพิสูจน์ ทางด้านจิตวิญญาณหรือว่าทางความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเข้ามา ขวางกั้นทำให้ไม่ได้พบเจอกันในตอนนี้หรือเจอกันได้ยาก หาเวลามาเจอกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่เป็น energy ที่ได้เนาะ แล้วก็ ในส่วนของฝั่งเขาเนี่ยณปัจจุบันนี้นะคะตัวเขาค่อนข้างที่จะ มีเรื่องให้คิดเยอะพอสมควรเลยแต่ ถึงแม้ว่าเขาจะมีงานล้นมือแค่ไหนมีเรื่องให้คิดเยอะแค่ไหนแต่คือคนที่เหมือนกับเวลาใจเขาแวบไปคิดถึงใครอะไรเงี้ยคนคนนั้นก็คือคุณนะคะตามหน้าไพ่นะ คือจะคิดถึงคุณบ่อยมาก วันละหลายๆครั้งเลยแล้วพอคิดถึงแล้วพอมันเผลอแล้วคิดถึงคุณอ่ะเขาก็จะคิดเรื่องคุณไปเรื่อยๆอ่ะจนพอรู้ตัวทีก็เอ้าเผลอมาคิดเรื่องคุณได้ยังไงตั้งนานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ในขณะที่ ตัวคุณอะ energy คุณตอนนี้คือคุณแบบ มีเสน่ห์มาก พูดอะไรทำอะไรก็มีแต่คนรักคนชอบคนให้เกียรติอะไรเงี้ยแล้วก็คนใหม่ๆที่ผ่านมาพบเจอก็แบบ หันมองคุณโดยที่เหมือนมันมีออร่าบางอย่างอะดึงดูดให้สายตาคนอื่นหันมามอง มัน มีแรงดึงดูดที่มันเป็นเหมือน energy บวกแล้วก็เป็น ความสวยความหล่อความมีเสน่ห์ดึงดูดอะค่ะสำหรับตัวคุณนะ แล้วก็อย่างที่บอกอะพูดอะไรทำอะไรก็มีแต่คนชื่นชมนะคะมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูเป็น energy ที่เหมือนคนที่อยู่ในช่วงของ ขาขึ้น อยู่ในช่วงของประสบความสำเร็จในเรื่องส่วนตัวอะไรประมาณนี้หมายถึงว่าความสำเร็จส่วนตัวการงานเอ่ยความสวยความงามลดน้ำหนักอะไรเงี้ย ตัวเขาเวลาที่คุณมองมาที่เวลาที่เขามองมาที่คุณนะคะสิ่งที่เขาเห็นคือ เนื้อคู่ เขา มองภาพออกเลยว่า เวลาเขาเลิกงานจากที่ทำงานมา เขาอยากกลับมาเจอคุณ เวลาเขาอยากออกไปเดทไปกินข้าวนอกบ้านไปที่โรแมนติกที่สวยๆ เขาอยากไปกับคุณ คือเขาเห็นเลยว่า คุณน่ะ เป็นคนที่เหมือน complete หรือว่าทำให้ภาพในหัวเขาที่ว่าเฮ้ยการแต่งงานมีครอบครัวสร้างครอบครัวมันเป็นยังไงอะคือเวลาเขามองมาที่คุณปุ๊บเขาเห็นชัดเลย 100% อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขายังรู้สึกอีกว่าถ้าเขามีคุณเป็นสามีหรือว่าเป็นภรรยา บ้านเขาจะน่าอยู่ ห้องเขาจะน่าอยู่ พื้นที่ส่วนตัวของเขามันจะน่าอยู่ มันเหมือนถูกเติมเต็ม มันเหมือนคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า นี่แหละ คือที่ที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจ นี่แหละ คือบ้านจริงๆ บ้านที่มีคุณอยู่ด้วย อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ด้วยไพ่สี่ไม้เนี่ย มันแปลว่าเป็นแบบ Soulmate หรือว่าเป็น Twinflame ก็ได้ ถ้าคุณมีความเชื่อเรื่องนี้ อย่างที่เค้กบอกตอนแรกอะ มันมีเรื่องของ ตอนที่เกริ่นๆตอนแรกอะ มีเรื่องของระยะทาง หรือว่ามีบททดสอบในชีวิตเข้ามา ทำให้คุณสองคนยังเจอกันในตอนนี้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเวลาที่คุณมองไปที่เขาอะ คุณจะเห็นคนที่เหมือนกับ ยุ่งตลอดเวลา วิ่งตามหาความฝัน วิ่งตาม เขาเรียกอะไรอะ เป็นคน คุณเห็นเขาเป็นคนที่มีโกในชีวิต มีเป้าหมายเยอะแยะเลย มีสิ่ง อื่นสิ่งใดหลายๆอย่างที่เขาอยากจะทำให้สำเร็จนู่นนี่อะไรเงี้ย แล้วเขาดูเป็นคนไม่ว่างอะ ดูเป็นคนมี passion กับงานกับชีวิตตัวเอง เป็นคนมีเป้าหมาย แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ และคุณก็ยังมองอีกว่าตัวเขาเป็นคนที่เลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าการคบคนรักอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าเขาเลือกได้ แล้วก็มีตัวเลือกเยอะด้วยนะคะ เวลาที่เขามองมาที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ เขารู้สึกว่ามันไม่เคยน่าเบื่อเลย เวลาที่ได้คุยกับคุณน่ะ มันมี passion มันมีความแบบ อยากคุยไปเรื่อยๆอะ มันไม่เบื่อเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ข้อความของคุณหรือว่าการพูดคุยกันในแต่ละวันมันทำให้เขายิ้มได้ เวลาแค่เห็นคุณกดไลค์หรือเห็นคุณส่งข้อความไปอะ แค่เห็น notification ขึ้นมาว่าเป็นชื่อคุณ เขาก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเต็มไปด้วย ความสบายใจและมีความ รู้สึกอยากจะคุยด้วยตลอดเวลาค่ะ คุณทำให้เขาสบายใจมากๆ แล้วทำให้เขาอยากจะเล่าให้คุณฟังหลายๆเรื่อง ทำให้เขาอยากจะฟังว่าวันนี้คุณไปเจออะไรมา คุณทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย หรือคุณแพลนอนาคตยังไงอะไรเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขามองแล้วรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อ มีเรื่องใหม่ๆให้ตื่นเต้นให้ได้พูดคุยกันทุกวันอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณเวลาคุณมองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่าถ้าหาก คุณกับเขามีการแสดงความคิดเห็นหรือพูดอะไรที่มันออกไปทิศทางที่ว่าเฮ้ยเราคิดไม่ตรงกันนะเรื่องเนี้ย คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยมากพอที่ จะทำให้คุณน่ะ กล้าที่จะพูดความคิดทั้งหมดหรือว่าพูดความรู้สึกในใจทั้งหมดออกไปอะไรเงี้ยยังไม่ได้รู้สึกปลอดภัยขนาดนั้นนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ในมุมมองของคุณน่ะนะ รู้สึกว่าเขาจะชอบคุณมากกว่าที่คุณชอบเขานะเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะสนใจตัวเองมากกว่าที่จะสนใจตัวเขาหรือคนอื่นน่ะเท่าที่เค้กรู้สึกอะนะ คราวนี้ ตัวเขาอะค่ะเวลาที่ เขาคิดหรือว่าเขาถามตัวเองว่าเฮ้ยเขานำอะไรมาสู่ความสัมพันธ์นี้บ้าง เขาอะ คิดเอาเองของเขาอะนะว่าตัวเขาอะ นำแผนอนาคตนำความมั่นคงมาสู่ความสัมพันธ์นี้เขาวางแผนนู่นนี่นั่นไว้เกี่ยวกับเฮ้ยจะพาคุณไปกินนั่นทำนี่ไปแบบวันหยุดไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้อะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเขานี่แหละเป็นคนที่นำพา แผนแห่งความมั่นคงแผนการ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ในเรื่องของอนาคตอะไรเงี้ยเขาเป็นคนนำพาสิ่งเหล่านั้นเข้ามานะอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์เนี่ย คือทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการแบบพยายามพูดคุยทำความรู้จักการประนีประนอมทุกอย่างเลยในความสัมพันธ์ ยกเว้นสิ่งเดียวที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ นั่นก็คือความชัดเจน เพราะมันจะชัดเจนได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายขอคุณเป็นแฟน หรือขอคุณแต่งงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันถึงจะ complete ตัวคุณเลยรู้สึกว่าก็ถ้าถามว่าคุณทำอะไรบ้างในความสัมพันธ์นี้คุณก็ทำทั้งหมดอะ แค่ สิ่งเดียวที่ไม่ได้ทำคือขอเขาให้มาเป็นแฟนคุณ หรือคุณแบบขอเป็นแฟนเขาเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันยังเป็นเรื่องที่ challenge นั่นก็คือ Ace of Swords ชัดเจน นะคะคือ การขอคุณเป็นแฟนนั่นแหละหรือการตัดสินใจ ชัดเจนเลยว่าเฮ้ย ย้ายมาอยู่ด้วยกันไหมเฮ้ย แต่งงานกันเถอะเฮ้ยเรามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันลดระยะทางระหว่างเราสองคน กันเถอะคือย้ายมาอยู่ใกล้กัน หรือแต่งงานกันเถอะอะไรประมาณนี้ค่ะ คือการตัดสินใจที่ชัดเจนนั่นเอง ชัดเจนแล้ว เป็นการขยับเข้ามาใกล้กันด้วยนะ เขารู้สึกว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขานะคะเป็นสิ่งที่ มันต้องคิดหน้าคิดหลังอะไม่ใช่แบบปุบปับอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เด็กๆแล้วอะไรประมาณนี้นะคะในขณะที่ตัวคุณน่ะสิ่งที่ตัวคุณรู้สึกว่า มันยากจังเลยในตอนนี้ที่จะเปลี่ยนอะไรเงี้ยนั่นก็คือ เค้กรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าตัวคุณค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตคุณตอนนี้ คุณก็เลย enjoy กับการอยู่กับตัวเองหรือการไปอยู่กับเพื่อนนะคะ หรือว่าเรื่องงานอะไรเงี้ยทำให้ คุณอาจจะสนใจเขาน้อยลงอะหรือพูดคุยหรือเล่านั่นเล่านี่ให้เขาฟังน้อยลงอะไรเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย เรื่องที่แบบจะให้คุณเทเพื่อนบ้าง หรือว่าเทตัวเองบ้างเพื่อไปเลือกเขาหรือคุยกับเขาเยอะขึ้นอะไรเงี้ย มันทำให้ คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำยากในตอนนี้นั่นเองนะคะ แล้ว ส่วนหนึ่งของคนที่กำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่ามันตรงอ่ะ แค่มองว่าส่วนน้อยนะ เป็นส่วนหนึ่งแต่เป็นส่วนน้อยที่ มีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่ยากหรือที่มันท้าทายอ่ะ นั่นก็คือการเลื่อนสถานะกับเขา คุณรู้สึกว่าการที่เราเป็นแบบ เพื่อนสนิทกันหรือคนรู้จักกันหรือคนคุยกันมาแบบสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ การจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นแฟนหรือเป็นคนรักหรือบางคนเป็นคนรักกันมาแล้วสนิทกันเหมือนเพื่อนแล้ว แต่ จะต้องเปลี่ยนไปแต่งงานนะคุณก็รู้สึกว่ามันยากกับการเปลี่ยนสถานะครั้งนี้เหลือเกินอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่ตัวเขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยคือการ ย้ายไปอยู่ใกล้กัน ข้ามน้ำข้ามทะเลมาข้ามจังหวัดมา ให้อยู่ได้ใกล้ๆกัน ให้ได้เจอกันแบบวันไหนอยากเจอก็พรุ่งก็คือ5นาทีได้เจอเลย10นาทีได้เจอ1ชั่วโมงได้เจออะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดเลยในตอนนี้ที่กำลังอ่านไพ่อยู่นะคะ ในขณะที่ตัวคุณสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดเลยตอนนี้คือ คุณอยากพักผ่อน <laughs> แปลกไหมอ่ะ คุณดูไม่ค่อยสนใจเขาเนาะตามไพ่อ่ะ คุณอยากพักผ่อน คุณอยากนอน คุณอยากแบบกินข้าวให้อิ่มแล้วมีเวลานอนตื่นสายๆ นี่คือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในตอนนี้ของคุณนะ แปลกไหมไม่มีอะไรที่แบบ เกี่ยวข้องกับเขาเลยอะแปลว่าอย่างที่เฮกบอกอะตัวเขาค่อนข้างที่จะ มี passion ในตัวคุณแล้วก็ชอบคุณมากๆเลย นะคะ ในส่วนของไพ่สรุปอะ คือ10เหรียญ ตามไพ่ทั้งหมดที่อ่านมาเค้กก็กล้าพูดนะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็น เนื้อคู่กันนะคะ เป็น soulmate หรือบางคนถ้าเชื่อเรื่อง Twinflame เนี่ย ก็นับไปเลยการ separation ที่เห็นเนี่ยจากหน้าไพ่ของคุณกับเขาเนี่ยก็คือมันจะมีครั้งหนึ่งที่เป็นการแยกจากที่ยิ่งใหญ่มากคือ หลายเดือนนะคะ อย่างน้อยก็คือหลายเดือน 8 เดือนเป็นอย่างต่ำ บางคนก็หลายปีเป็น10ปีก็มีนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันหรอกเนาะ โดยเฉพาะถ้าหากตัวคุณเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนหรือว่ากุมนะคะ มีนกุม พฤษภนะคะ แล้วก็ ธนูนะคะ ตัวคุณนะ ในขณะที่ตัวเขาเท่าที่เห็นเนี่ย มีมิถุนนะคะ ชัดเจนเลยมิถุน ตุล สิงห์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูสิ เมษนะคะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ